สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของ เทคนิคนะครับ เทคนิคของการลับมีดคมแบบโบราณนะครับ ซึ่ง มันจะมีความผิดแผกแตกต่างไปจากการลับคม ทั่วไปนะครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตามบ้านนอกนะครับ ถ้าหินบ้านไหนเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของโค้งเบาๆเนี่ยนะครับ บ้านหลังนั้นใช้คมมีดแบบโบราณครับ บ้านหลังนั้นใช้คมมีดแบบโบราณ เพราะว่าโดยสรีระของคมมีดนะครับ ลักษณะของการลับด้วยหิน เว้าเนี่ย มันจะมี2อย่างก็คือแบบ convex นะครับ แบบ convex มันที่ฝรั่งก็เรียกว่า convex นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบคมแยกซ้ายขวาแบบโบราณนะครับ ซึ่งด้วยสรีระของใบมีดนะครับและลักษณะของการลับนะครับ มันจะทำให้หิน เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำให้หินเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะว่า เวลาลับนะครับ เวลาลับจะใส่ไปด้านหน้านะครับ เวลาลับจะใส่ไปด้านหน้า เสร็จแล้ว เวลาลับเนี่ยก็จะมีการหมุนข้อนะครับ มีการหมุนข้อเพื่อที่จะให้ คมมีดทั้งหมดโดนหินนะครับ ลักษณะของการลับชนิดเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ผิวของมีดเนี่ยโดนกินทั้งหมดนะครับ โดนกินทั้งหมด ซึ่งมันจะแตกต่างจากการลับแบบคมฝรั่ง ลับแบบคมฝรั่งจะ วางให้แนบกับหินนะครับคือลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่เราก็กระดกขึ้นนะครับ แต่เราก็กระดกขึ้นแล้วก็ ใส่ นะครับ ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ไป แต่ ว่าลักษณะของการลับแบบโบราณเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะม้วนอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ กินเท่ากันนะครับ ในส่วนฝั่งที่เรียบนะครับ ในส่วนฝั่งที่เรียบ ก็ไม่ม้วนเยอะนะครับ ม้วนนิดเดียวนะครับ แต่ในส่วนฝั่งที่โค้ง ก็ต้องม้วนเยอะนะครับ ตามองศาของคม ที่ สร้างมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่ง เห็นไหมครับว่าฝั่งนี้ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผมใช้นะครับ มีดถนัดซ้าย ฝั่งนี้ผมจะไม่ค่อยหมุนเยอะนะครับ ฝั่งนี้ผมจะไม่ค่อยม้วนเยอะนะครับ ลักษณะการลับนะครับ ฝั่งนี้ผมจะไม่ม้วนเยอะนะครับ แต่เป็นการถูลักษณะนี้ ข้อจะค่อนข้างนิ่งนะครับ จะไม่เยอะเพียงแค่เอาในส่วนของ ความเว้าของหน้าหินเป็นตัวทำให้มันกินเหล็กนะครับ อันนี้คือฝั่งที่ค่อนข้างเรียบนะครับ ทีนี้ เมื่อผมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ <laughs> เกือบโดนแล้วครับ ทีนี้เมื่อผมมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมลับ ไปอย่างนี้โดยที่ไม่หมุนข้อมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้คือลับแบบไม่หมุนข้อนะครับ มันก็จะกินเฉพาะส่วนนี้ขึ้นมาหาหลังนะครับ กินเฉพาะส่วนนี้มาหาหลัง เราจะสังเกตง่ายๆทีนี้ ถ้าผมเริ่มหมุนข้อนะครับ ก็คือเริ่มหมุนลักษณะอย่างนี้นะครับ เริ่มหมุนลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาดูเห็นไหมครับจะเริ่มกินเห็นไหมครับจะเริ่มกินลงมาละนะครับ ทีนี้มันก็จะยังเหลือในส่วนของปลายคมนิดนึงนะครับในส่วนของปลายคมนิดนึงแต่แถวนี้เริ่มถึงแล้วนะครับแถวนี้เริ่มถึง ก็รับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของการกระดกไปอย่างนี้แค่นี้เองนะครับเทคนิคการลับมีดคมแบบโบราณนะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้มีดอยู่คนเดียวนะครับไม่ให้คนอื่นเอาไปใช้ไม่ให้คนอื่นไปรับเนี่ยครับ ถ้าสมมุติเรารับ นะครับมันก็จะใช้เวลา พอๆกับ ใช้เวลาพอๆกับการลับคมทั่วไปนะครับไม่ใช้เวลาเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าการลับเนี่ยมันจะทำได้โดยวิธีที่ลับให้ ตัวของใบมีดเนี่ยโดนกินทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมขอลับเอาสนิมออกก่อนนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ไปฟันมีดในน้ำมานะครับ ถึงแม้ว่า เราจะลับให้มันกินทั้งหมดนะครับ กิน ตัวแก้มมีดทั้งหมดแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลับยากลับนานนะครับถ้าสมมุติในกรณีที่เราใช้เอง ไม่มีคนอื่นเอาไปใช้ไม่มีคนอื่นเอาไปลับแบบวิธีอื่นนะครับ ก็ลับแป๊บเดียวนะครับผมลับแค่นี้ครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว เนี่ยครับก็เสร็จแล้วแค่นี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว เราลองนึกภาพนะครับเอาเลื่อยไปฟันไม้ กับเอามีดไปฟันไม้นะครับในส่วนของมีดจะมีคมที่เรียบนะครับ ในคมที่เรียบเวลากระแทกเนี่ยส่วนที่เรียบกว่าหมายถึงพื้นที่การปะทะเยอะกว่านะครับการสึกหรอก็จะช้ากว่านะครับ ในทางกลับกันถ้าสมมติเอาเลื่อยนะครับที่ฟันเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่มียอดแหลมตดนะครับไปฟันไม้นะครับ แล้วแรงต้านมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแรงต้านเพิ่มขึ้นจะแล้วฟันเลื่อยการรักษาสภาพคมของฟันเลื่อยก็จะด้อยลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การลับมีดแบบโบราณจึงไม่ไปอิงกับ การใช้ซี่คมหรือความละเอียดของหินนะครับแต่จะไปใช้ในลักษณะของการสร้างพื้นที่ให้ระนาบมากที่สุดนะครับยิ่งระนาบมากเท่าไหร่ นะครับ แรงต้านก็ยิ่งน้อยนะครับซึ่งมันจะกลับกันในการใช้คมนะครับมันจะกลับกัน มันจะกลับทางกันบางท่านอาจจะได้ข้อมูลมาว่าการลับมีดจะต้องสร้างซี่คมยิ่งซี่คมละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่ง มีดก็ยิ่งมีความคมมากนะครับ ยิ่งความละเอียดเป็นหมื่นกิจพันกิจนะครับ ความคมของมีดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง ถามว่าถูกไหมถูกนะครับถูกแต่ว่าเป็นลักษณะของการ ใช้ซี่โดยตรงนะครับก็คือเป็นลักษณะของการ ลับด้านนี้นะครับ ลับด้านนี้นะครับเพราะว่าลับด้านนี้มันจะมีเป็นลักษณะของการขีดถ้าเรานึกภาพออกนะครับมันจะเป็นการลักษณะขีดเม็ดต่อเม็ดนะครับการขีดของสมมุติว่าผมมี เม็ดสารขัดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเรียงแถวสมมติมี5เม็ดใช่ไหมครับพอเราขีดมาลักษณะอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะได้รอยหยัก5หยักใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมีเม็ด5เม็ดตรงนี้ถ้าเราถูด้านยาวตั้งแต่เม็ดแรกจนถึงเม็ดสุดท้ายเราก็จะได้ความเรียบแทนนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของการลับมีดแบบคมโบราณนะครับมันซึ่งมันจะใช้ รายละเอียดคนละอย่างนะครับอย่างหนึ่งจะใช้ก็เหมือนเรามีตะไบนะครับเหมือนมีตะไบ นะครับถ้าลับแบบใช้ความละเอียดของหน้าหินก็คือเอาตะไบแทงเหมือนฟันเลื่อยนะครับ ตะไบสามเหลี่ยมกว้างเท่าไหร่ก็จะได้ขนาดของฟันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติลับแบบ โบราณก็คือเราจะเอาตะไบมาถูตั้งแต่โคนมีดไปถึงปลายมีดเลยครับก็คือถูยาวไปเลยนะครับแต่แล้ว ความเป็นซี่มันก็จะไม่มีนะครับความเป็นซี่มันก็จะไม่มีซึ่งมันจะแตกต่างกับลักษณะการเอาไปแทงเอาแบบเหมือนฟันเลื่อยนะครับ นี่คือ รายละเอียดของมันนะครับแต่ทีนี้เวลาใช้อย่างสมมติว่าเวลาปัดเวลาตัดเวลาเฉือนตัวนี้จะใช้ลักษณะของความเครียดนะครับในการตัดเฉือนก็จะเป็นเหมือนลักษณะการตัดเหล็กนะครับการตัดมันจะมีอยู่3ลักษณะนะครับอย่างแรกคือเอาแก๊สตัดนะครับพวกเครื่องต่างๆตัด ลักษณะนี้คือเอาเนื้อเหล็กออกนะครับเอาเนื้อเหล็กออกเพื่อให้แยกเหล็กเป็น2ส่วนนะครับอีกกรณีหนึ่งก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า นำสิ่งที่มาตัดต่างกันก็คือลักษณะของการใช้ใบตัดนะครับใช้ใบตัดก็เป็นลักษณะของการเอาเนื้อเหล็กออกนะครับเอาเนื้อเหล็กออกโดยการเอาออกเป็นเม็ดๆนะครับ ใช้แก๊สตัดเอาเนื้อเหล็กออกโดยการเผาละลายนะครับทีนี้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลักษณะการกดให้เครียดนะครับการกดให้เครียดก็คือไม่ต้องใช้ความร้อนแค่ใช้แรงกดนะครับกดส่วนใดส่วนหนึ่งให้มันเครียดมันก็จะ มวลเหล็กก็จะหลุดออกจากกันนะครับมวลเหล็กก็จะหลุดออกจากกัน การตัดในลักษณะที่เราใช้คมเรียบเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเหมือนเวลาที่เราไปซื้อผ้าตามร้านผ้าครับ เจ้าของร้านเขาจะหนีบแค่แป๊บเดียวแต่แล้วเขาจะดันใช่ไหมครับเขาก็จะดันให้ไอ้ตัวกรรไกรเนี่ยตัดผ่านผ้าไปเลยโดยที่ไม่หนีบนะครับก็เหมือนกันกับเวลาเราใช้มีดครัวนะครับใช้มีดครัวเวลาเราหั่นแล้วก็กด แล้วก็ ดึงไปดึงมานะครับด้วยสรีระของคมนะครับด้วยสรีระของคมพอเวลามัน วัสดุต่างๆพอมันไหลเข้าสู่ที่แคบอะครับ พอมันไหลเข้าสู่ที่แคบเสร็จแล้วมันไม่มีทางไปจริงๆมันก็จะเกิดความเครียดเสร็จแล้วมันก็จะขาดนะครับ ลักษณะของการใช้มีดที่คมเรียบก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะคล้ายๆกันก็คือในลักษณะของการใช้คมนะครับซึ่งมันจะมี2แบบก็คือแบบแรกก็คือ ที่เรียนในขั้นต้นนะครับแบบแรกก็คือ ลับแบบ เสมอกับหน้าหินนะครับเพื่อที่จะเอา ความละเอียดของเม็ดสารขัดมาสร้างเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่นะครับ อีกลักษณะหนึ่งก็คือการลับแบบยาวนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ ในบ้านเรานะครับ แต่เราจะไปเห็นสังเกตง่ายเราจะไปเห็นในลักษณะของการลับมีดญี่ปุ่นนะครับ การลับมีดญี่ปุ่นจะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือสังเกตว่าเขาจะไปในลักษณะอย่างนี้ นะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยสรีระของการสร้างมีดนะครับ เพราะว่ามีดญี่ปุ่นเนี่ย มีดญี่ปุ่นจะมีลักษณะของการ ลับแบบเต็มคมนะครับ ลับแบบเต็มคมคล้ายๆแบบรับบ้านเราคล้ายๆแบบลับแบบคมมีดโบราณบ้านเราแบบคอนแวคแบบคมแยกซ้ายขวาเลยนะครับ ก็คือ ลับแบบเดียวกันนะครับ ก็คือหินญี่ปุ่นมันก็จะเลยมีลักษณะของการ โชว์นะครับ แยกชั้นเหล็กนะครับ เพื่อโชว์ผิวเหล็กนะครับ ในขณะที่มีดทางตะวันตกนะครับ จะใช้ลักษณะการสร้างแก้มมีดมาก่อนแล้วนะครับ สร้างแก้มมีดมาก่อนให้สวยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็เวลาลับก็ลับเอาเฉพาะส่วนคมไม่ให้แก้มโดนหินนะครับ มันจะ มีลักษณะ รายละเอียดของการลับที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในหินญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยจะต้องมีคุณสมบัติที่แยกชั้นเหล็กได้ด้วย เพราะว่าส่วนมากแล้ว ญี่ปุ่นจะมีลักษณะของการ ตีแบบเหล็กประกบหลายๆชั้นใช่ไหมครับ พอเวลาลับออกมาแล้วก็อาจจะมีร่องรอยของการประกบเหล็กแต่ละชั้นด้วย แล้วก็อาจจะมีฮาร์มอนมาด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเหล็กตัวหินพวกนี้มันก็จะแสดงศักยภาพในการทำให้เห็นริ้วลายพวกนี้ออกมาให้ชัดเจนขึ้นนะในขณะที่ทางตะวันตกเขาก็จะเป็นลักษณะของการทำเสร็จแล้วปุ๊บ ทำแก้มีดสำเร็จเลยเสร็จแล้วก็ไปชุบกรดนะครับไปชุบกรดให้ลายมันขึ้น แต่ละเวลาลับเขาก็ไม่ให้มันโดนตรงลายนี้นะครับ เดี๋ยวลายมันจะหาย แล้วก็ลับเอาที่เฉพาะส่วนของคมนะครับ ตรงนี้ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยของการลับคม นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ